ค่ะ ปีนี้มีคนในวงการนะคะได้รับรางวัลศิลปินครอบครัวพุทธมามกะค่ะจากสภาศิลปินส่งเสริมพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะ
คุ้นเคยกับมาดพระเอกหนุ่มเมื่ออยู่นอกจอค่ะแต่อีกบทบาทที่เราได้เห็นบ่อยๆของนักแสดงหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะยามอยู่นอกจอก็คือการเข้าวัดทำบุญนะคะแล้วก็ช่วยเหลือน้องๆผู้ด้อยโอกาสร่วมกับคุณแม่อย่างสม่ำเสมอค่ะนิสัยชอบทำบุญก็ติดตัวมาตั้งแต่ยังเด็กค่ะเพราะว่าได้คนใกล้ชิดอย่างคุณแม่นี่แหละคอยพาเข้าวัดไม่เคยขาดจนถึงทุกวันนี้ค่ะแม้ว่างานในวงการบันเทิงจะรัดตัวมากแค่ไหนก็ตามเนี่ยก็ต้องแบ่งเวลาไปทำบุญให้ได้อย่างน้อยเดือนละครั้งค่ะ การเป็นตัวอย่างพุทธศาสนิกชนที่ดีแล้วก็ปฏิบัติกิจกรรมทางพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องนะคะก็ทำให้นักแสดงหนุ่มได้รับแต่งตั้งให้เป็นทูตพระพุทธศาสนาวิสาขบูชาโลกพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะจากสภาศิลปินส่งเสริมพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยและยังได้รับรางวัลศิลปินครอบครัวพุทธมามกะร่วมกับคุณแม่อีกด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้ณเดชน์ก็เคยได้รับรางวัลบุคคลผู้มีคุณธรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาแล้วนะคะก็เป็นตัวอย่างคนรุ่นใหม่ในวงการบันเทิงค่ะที่ปฏิบัติหน้าที่ทั้งทางโลกและทางธรรมควบคู่กันได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องค่ะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องของการพักผ่อนจิตใจมากกว่านะครับสังเกตได้ว่าเวลาเราไปทำบุญแต่ละครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่ามันรู้สึกโล่งรู้สึกสบายใจรู้สึกมีความสุขมันมันจะเป็นอย่างนั้นเองใครที่ยังไม่เคยไปไปวัดหรือว่าไปทำบุญอะไรก็ตามเนี่ยผมว่าน่าจะทำให้คนรู้สึกดีมากๆมันจะเหมือนมีกำลังใจบางอย่างมันจะเหมือนมีพลังบางอย่างที่เกิดขึ้นในตัวเราครับผม ทำบุญจริงๆก็ทำทำบ่อยแล้วครับแล้วก็บุญจริงๆก็ไม่ได้ทำแต่กับวัดก็ทำกับน้องๆนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับผม
ยังมีคนในวงการบันเทิงที่ได้รับรางวัลศิลปินครอบครัวพุทธมามกะด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นนางเอกสาวขาประจำอย่างแพนเค้กเขมนิจจามิกรและก็คุณแม่นะคะคุณอ้ำอธิชาติชุมนานนท์ค่ะรวมถึงคุณกุ้งสุธิราชวงศ์เทวันนักร้องลูกทุ่งและพระเอกลิเกด้วยอย่างคุณกุ้งนี่ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตัวเองเนี่ยผูกพันอยู่กับวัดมาตั้งแต่เด็กๆค่ะเนื่องจากที่บ้านเกิดที่จังหวัดชัยนาทเนี่ยรายรอบไปด้วยวัดเกือบสิบแห่งแล้วก็เหมือนกับคุณณเดชน์ค่ะที่มีคุณแม่นี่แหละพาเข้าวัดทำบุญตักบาตรค่ะและอีกอย่างที่สำคัญก็คือลิเกสมัยก่อนใช่ไหมคะคุณอภิยาก็ต้องพึ่งพาวัดนี่แหละค่ะเป็นสถานที่จัดแสดงใช่ก็เรียกว่าเป็นที่อุปถัมภ์คณะลิเกเลยก็ว่าได้ค่ะ
ค่ะ นะแสดงตามวัด ค่ะ
ตอนเล่นลิเกใหม่ๆนี่ก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับเป็นเด็กวัดคนหนึ่งค่ะบางครั้งที่ก็ต้องกินนอนอยู่ที่วัดเลยก็มีเหมือนกันซึ่งการได้ใกล้ชิดอยู่กับวัดตั้งแต่เด็กค่ะก็ค่อยๆเริ่มศรัทธาในพระพุทธศาสนาและนำหลักธรรมมาปรับใช้ในการทำงานในวงการบันเทิงด้วยค่ะ
ค่ะ
ถ้าส่งข้อความ
โลกนี้มันมันมันก็ไม่แน่นอนผมว่านะครับ ชื่อเสียงมันมีวันที่เข้ามาแล้วก็มันมีวันที่ที่ไปเหมือนกันแต่ แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราทำให้ให้คนที่อยู่ใกล้ตัวเรามีความสุข ผมว่า ความกตัญญูความกตัญญูที่เราที่เราแบบ ทำมาตั้งแต่เด็กๆนะครับและเราเห็นเห็นพ่อแม่ กตัญญูต่อปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยเราก็ ก็ทำสิ่งนี้ด้วยนะครับเพราะว่า ก็ก็คิดเหมือนกันว่าความกตัญญูทำอะไรก็เจริญ ครับแล้วก็ เอ่อ คือเราเราเป็นชาวพุทธอะผมว่า มันมันสำคัญกับชีวิตประจำวันมากทุกวันนี้ เราอาจจะไม่ไม่นึกถึงเราไม่คำนึงถึงว่าที่เราใช้ชีวิตทุกวันนี้มันก็มาจากธรรมะเหมือนกัน
ค่ะต้องต้องสวดมนต์ทุกคืนเพราะว่ามันเป็นเหมือน หนูรู้สึกว่าหนูเกิดปีลิงด้วยเป็นคนวอกแวกแบบ alert อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องคอยแบบใช้การสวดมนต์นั่งสมาธิช่วยให้รู้สึกว่าจิตนิ่งเพราะแต่ก่อนตอนเด็กเนี่ย จิตไม่นิ่งอย่างรุนแรงค่ะแบบอะไรนิดหน่อยก็ แบบกระเจิงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเริ่มฝึกมันก็ก็ดีขึ้นนะคะถึงจะยังมีความเป็นลิงอยู่แต่ว่าก็ยังก็ดีขึ้นนะคะ จากเราที่แบบ ไม่กล้าตัดสินใจอะไรเลยเพราะแต่ก่อนเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองเหมือนตอนนี้พอเรามีสมาธิเรารู้สึกว่าเราเชื่อมั่นกับสิ่งที่เราเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะรางวัลนี้ก็เหมือนเป็นกำลังใจให้กับเหล่าคนดังค่ะในการทำประโยชน์เพื่อพุทธศาสนาต่อไปด้วยคุณอภิยาและที่สำคัญก็คือการมีพวกเขาเนี่ยแหละค่ะก็เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนแล้วก็พุทธศาสนิกชนด้วยในการที่จะนำหลักธรรมมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่ามีโอกาสได้คุยกับนักแสดงหลายคนก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยชีวิตที่ต้องสวมบทบาทอยู่ตลอดตลอดเวลาเนอะบางทีเนี่ยมันรู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่ตัวของตัวเองการได้เข้าวัดได้ตั้งสมาธิบ้างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ มีสิ่งยึดเหนี่ยว
ใช่ช่วยแล้วแล้วก็ช่วยในบทบาทการแสดงด้วยเพราะว่ามีสมาธินี่ก็จำบทได้ดีด้วย